เมื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์มาขายเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะสวัสดีนะท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยได้เครื่องกรองน้ำมานะ ก็ได้มา5ขั้นตอนราคาถูกมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย950 บาทเอง นะ แล้วได้อะไรบ้าง910 บาทเนี่ยนี่ไงไส้กรองเห็นไหมเนี่ยไส้กรองแล้วก็นี่ไส้กรองทั้งหมด5ไส้นะท่านผู้ชมนี่ไงนี่ นะแล้วก็ข้างบนอีก2ไส้ นะราคาถูกมากเลยนะท่านผู้ชมดูสิมีครบทุกอย่างเลยเนี่ย มีสายด้วยดูสิ ดูสิท่านผู้ชมนี่ดูสิเนี่ยนะมีที่ขันแล้วก็มีก๊อกพร้อมติดตั้งเลยนะท่านผู้ชมร้านอยู่ไหนหรอร้านเขาอยู่แถวเฉลิมพระเกียรตินะท่านผู้ชมไปติดต่อหาซื้อกันได้นะ ก็ อยู่แถวถนนตัดใหม่ได้กล่าวว่าพัฒนาการตัดใหม่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมไปอุดหนุนหาซื้อหรือโทร เข้าไปก็ได้นะท่านผู้ชมเบอร์โทร 0951953926 นะ ก็เปิดทุกวันเลยนะช่วงนี้ท่านผู้ชม วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดี